ก่อนที่เราจะปิดตานอนหลับกันนะครับ เพื่อจะได้ ตื่นเช้าแล้วก็ประจนภัยกับชีวิตกันอีกทีนึงนะครับ พรุ่งนี้นะ ก็อยากมากู๊ดไนท์เพื่อนๆก่อนนะครับ ด้วย การสรุปนะว่าวันนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ เราก็จะใช้เวลาสุดท้ายเนี่ยอธิบายนะครับ ให้กับคนที่มีจิตใจบุญนะครับ ที่ได้บริจาคเงินกันมาคนละสองร้อย ห้าร้อย พันบาทอย่างเงี้ยนะครับ ที่บอกว่าจะช่วย ผมไปซื้อนมแล้วแจกให้คนนะครับ วันนี้ก็ได้สรุปกับภรรยาแล้วนะ ว่าจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงนะครับ กับการที่เด็กไม่มีนมกินนะครับ แต่ก่อนอื่นนะ เรามาทบทวนข่าวกันหน่อยนะ สิ่งแรกนะครับ ผมก็พูดไลฟ์ไปแล้วนะ เรื่องที่วันนี้พณท่านนายกรัฐมนตรี ประยุทธ์จันทร์โอชา ได้ออกมาบอกว่ามีเงินเพียงพอนะครับ ที่จะจ่าย ห้าพัน บาทเนี่ยให้เดือนเดียว แล้วก็ต้องรอให้ไปกู้เงินมานะครับ ก็แน่นอนครับ ผมว่าคนมากกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศชาติเนี่ยก็เลยตกใจ ว่าตกลงประเทศไทยเนี่ยเงินหมดแล้วเหรอ ถึงแจกต่อไม่ได้หรือ อ่าต้องไปกู้เงินมาเหรอ อันนี้ผมอธิบายไปทีแล้วนะ ก็ขอ confirm ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ ประเทศไทยไม่ได้เงินหมดนะครับ แต่การวางแผนของโครงการนี้ไอโครงการ ห้าพัน บาทที่จะแจกสามเดือนเนี่ย เป็นการวางแผนที่ ล้มเหลวนะครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเงินประเทศชาติเรามีการกู้เงินไม่ได้เป็นสิ่งที่เสียหาย แต่ไม่รู้ใครนะครับ ก็น่าจะ เล็งไปที่รัฐมนตรีกระทรวงการคลังอะนะคุณอุตตมะนะ กับทีมเขาว่าตอนที่ มีแผนที่จะทำสิ่งนี้ เขา ทำผิดหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ระบบ ลงทะเบียน จนว่าจะมีเงินพอที่จะแจกไหมไม่ใช่ว่าประเทศไทยเรามีเงินพอนะ เรากู้มาได้นะ แต่ก็ทำให้เห็นนะครับว่า คนรอบข้างนะที่คุณประยุทธ์จันทร์โอชาได้ไว้ใจเนี่ยแล้วก็เป็นลูกรักเลยนะของทีมเศรษฐกิจเนี่ย ก็ เราเรียกไปติท่านอุตตมะเรื่องส่วนตัวนะเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกตลอดนะส่วนตัวคุณอุตตมะเป็นคนน่ารักนะผมเคยเจอท่านนะ แต่แน่นอนครับในภาวะลำบากอย่างเงี้ย เอาคนที่ไม่มีความสามารถเนี่ยไปเป็นรัฐมนตรีคลังเนี่ย นะครับก็นี่คือ result นะครับ ที่เราได้มาก็คือการสับสน การวุ่นวายการไม่เตรียมงานให้ดี นะครับก็เมื่อเรารู้ว่าเราต้องมีเงินจ่ายออกไปใช่ไหม ก็ทุกอย่างที่ท่านประยุทธ์พูดวันนี้ว่าต้องไปกู้เงินมาใหม่ต้องมีพรบพรกอะไรกู้เงินเนี่ย สิ่งนี้คุณอุตตมะน่าจะรู้ตั้งแต่แรกแล้วไงครับทำไมถึงต้องมารู้กันวันนี้แล้วทำให้นายกประเทศไทยเราเนี่ยต้องเสียหน้าขนาดนี้นะครับ แล้วทำให้คนไทยมากกว่าครึ่งประเทศเนี่ยตกใจว่าตรงเงินเราหมดเหรอ นี่เป็นปัญหาของรัฐบาลนี้ตั้งแต่วันแรกที่ผมเห็นเข้ามากับ ถึงวันนี้เลยนะครับ คือ พูดไม่ได้เลยว่ามีรัฐมนตรีสักคนที่มีฝีมือไหมพูดไม่ได้เลย ก็นี่คือรัฐบาลที่ หลายพ่อหลายแม่นะครับทุกคนต้องเข้ามาเกี่ยวข้องกันผลประโยชน์ รอบข้างมันเยอะไปหมดก็ทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นมาก็น่าเสียดายนะครับว่าขนาดแค่นี้ ขนาดแค่นี้นะครับตกลงไม่มีเสียงเหรอ ที่เราเปิดดูนี่มีเสียงป่ะ มีคนก็บอกไม่มีเสียงเพราะว่ามีนะ เดี๋ยวดูอีกทีนะ ก็เลยทำให้เห็นนะครับว่าขนาดแค่นี้ยังแพ้ไม่ได้เลยนะแล้วอะไรมันจะเกิดขึ้น
ก็มีเสียงปกติ
ไปในอนาคตนะครับก็ระวังกันหน่อยนะนี่คือเรื่องแจกเงินนะงั้นสบายใจได้นะครับประเทศไทยไม่ได้หมดเงินนะนอกจากเขาแผนเขาวางแผนในการที่จะหาเงินอันนี้มานะครับผิดพลาดแค่นั้นเนี่ย ก็อันตรายนะครับถ้าเรามีรัฐบาลที่วางแผนอะไรไม่เป็นเลยนะครับก็พิจารณากันหน่อยนะครับท่านประยุทธ์นะผมพูดไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะหาคนเก่งมาช่วยทำงานดีกว่าอย่าหาแต่คนที่จะสู้ฮกท่านนะครับ ท่านเป็นนายกสำหรับทุกคนนะไม่ใช่นายกสำหรับบางกลุ่มนะครับหรือบางคนนะ นะอย่างเดียวนะครับก็วันนี้คนไทยลำบากกันจริงนะ ลำบากกันแค่ไหนครับ ภรรยาผมนะครับปุ้ยนะภาริพรนะบอกว่ามีคนส่งข้อมูลมาพี่ทอม บอกว่าพี่ทอมต้องพยายามช่วยคนนี้หน่อยนะ เพราะเขาต้องการเงินมาก จนถึงขนาดวันนี้ต้องมีคนใน หมู่บ้านเขาเนี่ย ต้องไปยุดไปยุตินะครับไปหยุดนะให้เขาไม่ อะไรนะปุ้ยจมน้ำตายเหรอ
ฆ่าตัวตาย
ฆ่าตัวตายนะครับในการจมน้ำใช่ไหม
กระโดดน้ำ
ในการกระโดดน้ำเชื่อไหมครับ มีคนส่งเมสเสจมาว่าคุณทอมครับมีผู้หญิงนะครับ ไม่รู้จะหมดหวังไงแล้วเพราะไม่มีเงินจ่ายค่าแฟลตเนี่ยมาสองเดือนแล้ว ก็เลยตัดสินใจที่จะฆ่าตัวตายในการไปโดดน้ำตายแต่ก็มีคนในหมู่บ้านเนี่ยช่วยกันอยู่ได้นะครับ ผมก็เลยถามเข้าไปว่าตกลงขายเงินเท่าไหร่เองเพียง สองพัน บาทเองครับ นะผมก็บอกกับปุ้ยว่าโอเคปุ้ยพี่ว่าเราน่าจะโอนไปให้เขานะนะปุ้ยนะ ช่วยกันนะครับ แต่คิดที่ สองพัน บาทยังไม่มีใช้เลย แล้วพอไม่มีใช้เนี่ยก็ต้องตัดสินใจในการฆ่าตัวตาย ท่านประยุทธ์ครับ ถ้าท่านไม่หารัฐมนตรีคลังใหม่นะหรือ รองนายกทางเศรษฐกิจนะที่รู้ว่าประชาชนลำบากจริงนะจนถึงขนาดฆ่าตัวตายกันเลยนะครับเพราะเงิน สองพัน บาท สามพัน บาทไม่มีเนี่ย ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะเปลี่ยนคนครับ นะเมื่อเรือมันไปในทิศทางที่มันใช้ไม่ได้แล้วเนี่ยกัปตันที่ดีต้องรู้ว่าต้องคนเอาลูกเรือเข้ามาใหม่ทำงานนะครับเพราะอันนี้ใช้ไม่ได้จริงๆทุกคนที่ อาจจะต้องฆ่าตัวตายเพราะเราไม่มีทำมาหากินกันแล้วเนี่ย นะครับศพทุกคนเนี่ย จะเป็นสิ่งที่ประเทศชาติต้องเสียใจแล้วก็เสียดายให้นะครับ ต้องเข้าใจครับท่านสิ่งนี้กำลังจะเกิดขึ้นจริง เวลาคนเขาหมดหวังแล้วเนี่ย ก็มีทางออกทางเดียวครับก็คือไม่อยู่ดีกว่าน่าสงสารมากนะครับคนไทยนะครับนี่คือสิ่งที่จริงนะครับท่านประยุทธ์ผมไม่ได้มา drama queen ไม่ได้มา drama addict ไม่ได้มาเลยนี่คือสิ่งจริงที่เราได้รับข้อมูลมานะครับก็ฝากกันหน่อยอีกอย่างนะครับท่านถ้าเกิดสมมุติไปนะไม่ได้สมมุติแล้วมันความจริงแล้วนะท่านบอกว่าจะไม่มีเงินจ่ายแล้วนะครับให้กับประชาชนนะเดือนสองเดือนสามนะก็ต้องเริ่มคิดใหม่ทำใหม่ครับก็หาทุกวิถีทางให้คนกลับไปทำงานได้อันนี้ผมก็พูดไปตอนช่วงเช้าแล้วนะว่ามันถึงเวลาแล้วที่อยากเห็นแผนจริงๆของรัฐบาลว่าจะเปิดประเทศใหม่ยังไงจะให้คนกลับไปทำงานใหม่ได้ยังไงนะครับโดยที่เจเนผมบอกตลอดนะมันทำได้แล้วนะครับแต่พอผมมาเห็นว่าขนาดวางแผนที่จะแจกเงินคนไม่ได้เนี่ยก็เลยทำให้ผมเป็นห่วงว่าถ้าวางแผนไม่ได้ไอ้แจกเงินแค่นี้อืมแล้วเขาจะมีปัญญาวางแผนให้เรากลับไปทำงานกันไหมโดยที่คนไม่ตายเป็นพันๆหมื่นๆท่านบิวครับฟังผมดีนะครับถ้าคนรอบข้างท่านนะที่ท่านคิดว่าเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีนักวิชาการนะด็อกเตอร์ พี เอช ดี กันทั้งหลายเนี่ยรู้นะว่าคนไทยต้องใช้เงิน ห้าพัน บาทเป็นนโยบายที่ท่านแถลงออกมาเองแต่ยังไม่มีแผนพอเลยที่จะไปหาเงินนี้มาจ่ายคนไทยเนี่ยท่านจะไว้ใจคนพวกนี้เหรอให้วางแผนว่าจะเปิดประเทศไทยใหม่เมื่อไหร่ท่านจะไว้ใจเหรอครับถ้าเขาคิดแค่นี้ไม่ออกนะว่าต้องเตรียมเงินเท่าไหร่นะแล้วก็มีวิธีที่จะหาเงินมาให้ท่านมาแจกให้กับคนไทยได้นะท่านไว้ใจคนพวกนี้เหรอทีมเศรษฐกิจท่านรองนายกท่านรัฐมนตรีท่านที่ปรึกษาท่านนักวิชาการ พี เอช ดี ทั้งหลายนะครับว่าเขาจะวางแผนได้ให้คนไทยกลับไปทำงานแล้วก็ไม่รับกระทบในการที่ตายมากกว่านี้ผมฝากท่านประยุทธ์เลยนะครับถ้าท่านฟังอยู่นะผมแนะนำนะหาคนกลุ่มนอกเข้ามาแผนวางแผนการเปิดประเทศชาติใหม่ครับผมพูดไปแล้วเมื่อเช้านะตั้งทีมเลยนะครับเอาคนที่มีความหมายนะครับเกี่ยวกับการเปิดเศรษฐกิจที่ไม่ได้อยู่ในรัฐบาลท่านเลยนะเราไม่ซูฮกท่านแล้วไม่มีรายได้ได้มีอะไรเสียเราไม่เกรงใจท่านนะครับที่จะมาพิจารณาวิธีเปิดเศรษฐกิจใหม่เพื่อความปลอดภัยนำหมอที่เก่งมานำนักวิจิตวิทยามานำเจ้าของแบงก์มานำเจ้าของธุรกิจนู้นธุรกิจนั้นมาแล้วก็บอกแล้วภายในสิบห้าวันขอดูแผนนี้แต่มันเป็นไปไม่ได้ครับท่านที่คนที่อยู่รอบข้างท่านวันนี้จะมีจิตใจหรือมีความฉลาดหรือเฉลียวหรือฉลาดพอที่จะวางผมไม่ไว้ใจแล้วครับ เพราะถ้าเขาวางแผนการแจกเงินแค่นี้ไม่ได้นะ แล้วเราจะไว้ใจคนที่อยู่รอบข้างท่านเนี่ยที่จะวางแผน เพื่อจะเปิดประเทศชาติเลยเหรอท่านผู้ชมครับฝากหน่อยนะครับอันนี้ไม่มีใครเสียหน้านะมันเป็นสิ่งที่อเมริกาเขาก็ทำประเทศที่เขาเจริญเขาก็ทำเขาจะเอาคนนอกเข้ามาเพราะอะไรเพราะนี้ผมบอกนะเขาอยากได้มีตาใหม่มาช่วยมองหูใหม่มาช่วยฟัง นะครับใจใหม่มาช่วย เดินแต่สำคัญที่สุดอะไรสมองใหม่มาช่วยคิดนะครับ ถ้าเอาอีกทีนะครับท่านประยุทธ์ถ้ากลุ่มที่ท่านคิดว่าเก่งวันนี้ ทำให้ท่านเสียหน้าขนาดนี้นะที่ท่านต้องออกมาอธิบายให้ประชาชนฟังว่าขอโทษทีนะครับผมตังหมดแล้วครับเดี๋ยวร้อยผมกู้มาก่อนนะ ท่านจะไว้ใจคนพวกนี้ไม่ให้ท่านเสียหน้ามากกว่านี้เหรอแต่สำคัญที่เอาสุดคืออะไรครับ ท่านจะไว้ใจคนพวกนี้เหรอ ว่าจะไม่ให้คนไทยเสียชีวิตมากกว่านี้เหรอ ในการที่เขาวางแผนแค่นี้เรื่องกู้เงินเนี่ยยังแหวงไม่ได้เลย ผมพูดด้วยจิตใจที่ดีไม่ได้หมิ่นใครไม่ได้อยากว่าต่อว่าใครแต่ผมพูดแฟกต์นะครับ ถ้าคิดเรื่องเอาเงินให้ประชาชนยังไม่ออกเลยคิดว่าเขาจะคิดออกเหรอใช้ประชาชนกลับไปทำงานยังไง จะเปิดร้านอาหารยังไงจะนำนักท่องเที่ยวกลับมายังไง นะครับ ผู้นำที่ดีเนี่ยไม่ต้องการแต่มีคนที่บอกว่า yes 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 เห็นด้วยกับท่านทุกอย่างครับเห็นด้วยกับท่านทุกอย่างครับท่านเก่งครับตบมือท่านอย่าเป็นนายกอย่างนั้นครับในภาวะวิกฤต หาคนที่เขามีความเชี่ยวชาญรู้จริง นำ ทีมเข้ามา แล้วก็บอกเลยว่าภายในสิบห้าวันขอดูนโยบายนี้นะว่าจะเปิดประเทศชาติยังไง แล้วก็รับแล้วก็พิจารณาแล้วก็ทำนะครับนี่คือการเรื่องเปิดประเทศชาตินะถ้าถ้าไม่มีคนไม่มีเงินแจกให้คนไทยแล้วเนี่ยก็อย่างน้อยให้คนไทยเนี่ยได้กลับไปทำงานให้เร็วที่สุดดีกว่านะครับผมแนะนำนะ